ท่านเคยสงสัยไหม ว่าสิ่งที่มองไม่เห็นมีอยู่จริงหรือเปล่า และถ้ามีจริง ระหว่างอำนาจที่มองไม่เห็นกับจิตใจที่ฝึกมาดีแล้ว สิ่งใดจะมีอานุภาพมากกว่ากัน สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับสู่ธรรมะนำใจนำชีวิต หากท่านผู้ฟังกำลังฟังคลิปนี้อยู่ ผมเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นจังหวะของชีวิต ที่ธรรมะกำลังจะเข้ามาตอบคำถามบางอย่างในใจของท่าน วันนี้ผมจะพาท่านย้อนเวลากลับไป ในยุคที่ผืนป่าของเมืองไทยยังหนาทึบ ยุคที่ความเจริญทางวัตถุยังเข้าไม่ถึงจิตใจของผู้คน ยุคที่พระป่าคือที่พึ่งเดียวของชาวบ้านในถิ่นทุรกันดาร เรื่องราวของหลวงพ่อผางจิตตคุตโต แห่งวัดอุดมคงคาคีรีเขต จังหวัดขอนแก่น เรื่องเล่าขานเกี่ยวกับพญานาค ผู้เฝ้าสมบัติ ผู้หวงแหนแผ่นดิน และการเผชิญหน้าที่ไม่ได้ใช้ศาสตราวุธเข้าห้ำหั่น แต่ใช้ธรรมะเข้าเจรจา เรื่องนี้ไม่ใช่แค่นิทานปรัมปรา แต่มันคือบันทึกแห่งจิต ที่จะทำให้ท่านผู้ฟังได้เห็นความจริงของธรรมชาติ ความจริงของกิเลส และความจริงของการหลุดพ้น ณ เทือกเขาภูผาแดงในอำเภอมัญจคีรี ในสมัยก่อนนั้น ว่ากันว่าเป็นป่าดงดิบที่น่ากลัวที่สุดแห่งหนึ่ง ไม่ใช่แค่น่ากลัวเพราะสัตว์ร้าย อย่างเสือหรือช้างป่า แต่ชาวบ้านแถบนั้นรู้ดีว่า มีเจ้าที่ที่แรงมาก ใครที่ล่วงล้ำเข้าไป ตัดไม้ ล่าสัตว์ หรือแม้แต่พูดจาลบหลู่ มักจะมีอันเป็นไป ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องเสียสติ จนชาวบ้านขนานนามพื้นที่แถบนั้นว่าเป็นดงอาถรรพ์ แต่สำหรับพระป่า พระผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน สถานที่ที่น่ากลัวที่สุด คือสถานที่ที่ดีที่สุดในการขัดเกลาจิตใจ ท่านผู้ฟังครับ ในวันแรกที่ท่านไปถึง บรรยากาศรอบตัวมันเงียบผิดปกติ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ลมที่พัดผ่านยอดไม้ไม่ได้ทำให้รู้สึกเย็นสบาย แต่มันเยือกเข้าไปถึงกระดูกดำ หลวงพ่อท่านปักกลด เตรียมบริขาร ด้วยจริยาวัตรที่งดงาม เรียบง่าย ท่านไม่ได้มาเพื่อบุกรุก ท่านมาเพื่อขออาศัย เมื่อตะวันลับขอบฟ้า ความมืดมิดเข้าปกคลุมขุนเขา เสียงจิ้งหรีดเรไรที่เคยระงม จู่ๆก็เงียบหายไป เหมือนมีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นกำลังคืบคลานเข้ามา ในขณะที่หลวงพ่อผาง ท่านกำลังนั่งสมาธิภาวนา กำหนดจิต รู้ลมหายใจเข้า ออก จิตของท่านดิ่งลึกลงสู่ความสงบเป็นหนึ่งเดียว ทันใดนั้นเอง ในนิมิตแห่งสมาธิ หรือแม้แต่ความรู้สึกทางกายเนื้อ ก็รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน พื้นดินที่ท่านนั่งอยู่ สั่นไหวเบาๆ พร้อมกับกลิ่นสาบสางที่รุนแรง คละคลุ้งไปทั่วบริเวณกลด สิ่งนั้นปรากฏตัวขึ้น ไม่ใช่ในรูปลักษณ์ของมนุษย์ แต่เป็นงูใหญ่ที่มีเกล็ดสีดำมะเมื่อม เลื่อมพรายเมื่อต้องแสงจันทร์ ดวงตาสีดำก่ำ จ้องมองมาที่หลวงพ่อด้วยความโกรธเกรี้ยว นี่คือพญานาคผู้เป็นเจ้าถิ่น ผู้เฝ้ารักษาอาณาเขตนี้มานานนับร้อยนับพันปี ความรู้สึกกดดันแผ่ซ่านออกมา หากเป็นคนธรรมดาหรือพระที่จิตยังไม่มั่นคง คงจะเสียสติวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงไปแล้ว แต่หลวงพ่อผางท่านยังคงนั่งนิ่ง กายตรง ดำรงสติมั่น ท่านไม่ได้ตกใจ ท่านไม่ได้กลัว และที่สำคัญ ท่านไม่ได้โกรธตอบ ท่านส่งกระแสจิตถามออกไปอย่างเรียบง่ายว่า อาตมาผู้เจริญ ท่านมาที่นี่มีประสงค์สิ่งใด เสียงในจิตตอบกลับมาดังกึกก้อง เหมือนเสียงฟ้าร้องคำรามว่า ที่นี่คือที่ของข้า ข้าอยู่ที่นี่มานาน เจ้าเป็นใคร บังอาจเข้ามารบกวนความสงบของข้า ท่านผู้ฟังเห็นไหมครับ นี่คือกิเลสตัวแรกที่เกิดขึ้น นั่นคือความหวงแหน ความยึดมั่นถือมั่นว่านี่คือของกู นี่คือที่ของกู หลวงพ่อผางท่านตอบกลับไปด้วยความเมตตา น้ำเสียงในจิตของท่าน เย็นฉ่ำเหมือนน้ำทิพย์ อาตมาคือพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา อาตมาเข้ามาที่นี่ ไม่ได้มาเพื่อเบียดเบียน ไม่ได้มาเพื่อแย่งชิง แต่มาเพื่อบำเพ็ญสมณธรรม แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย รวมถึงตัวท่านด้วย พญานาคตนนั้นยังไม่ยอมลดละ ไม่จริง มนุษย์ทุกคนล้วนโลภมาก เดี๋ยวเจ้าก็จะพาคนอื่นมา มาทำลายป่า มาขุดค้นสมบัติของข้า ข้าไม่ไว้ใจ ออกไปซะ ไม่งั้นข้าจะทำลายเจ้า บรรยากาศในตอนนั้นตึงเครียดถึงขีดสุด เหมือนพายุใหญ่กำลังจะพัดถล่มกระท่อมไม้ไผ่หลังน้อย ในสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานเช่นนี้ หลวงพ่อผางท่านสอนเราผ่านการกระทำของท่าน ท่านไม่ได้ลุกขึ้นมาร่ายคาถาอาคมเพื่อต่อสู้ ท่านไม่ได้เรียกภูตผีปีศาจมาช่วยขับไล่ แต่ท่านใช้อาวุธที่ทรงพลังที่สุดในทางพุทธศาสนา นั่นคือ สัจจะและเมตตา ท่านกำหนดจิต แผ่เมตตาออกไป เป็นรัศมีแห่งความปรารถนาดีที่ไม่มีประมาณ ท่านพิจารณาเห็นว่า พญานาคตนนี้ แม้จะมีฤทธิ์มาก แต่ก็น่าสงสาร ต้องทนทุกข์ เฝ้าสมบัติ เฝ้าแผ่นดิน ด้วยความโกรธ ด้วยความหวงแหน ไม่มีความสุขที่แท้จริง ท่านกล่าวต่อไปว่า ท่านพญานาคเอ๋ย แผ่นดินนี้ไม่ใช่ของอาตมา และก็ไม่ใช่ของท่าน มันเป็นของธรรมชาติ เป็นธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ เมื่อเราตายไป เราก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง แม้แต่เกล็ดที่สวยงามของท่าน หรือจีวรของอาตมา ก็ต้องทิ้งไว้ที่นี่ อาตมาขออาศัยเพียงชั่วคราวเพื่อทำความดี หากท่านอนุโมทนา ท่านก็จะได้บุญใหญ่ แต่หากท่านขัดขวาง สร้างกรรมทำเวร ใจของท่านเองนั่นแหละ ที่จะร้อนรุ่มเหมือนถูกไฟเผา คำพูดนั้นเรียบง่าย แต่ทรงพลัง เพราะมันคือความจริง ความจริงที่สั่นสะเทือนไปถึงดวงจิตของผู้มีฤทธิ์ พญานาคตนนั้นหยุดนิ่ง ความร้อนแรงแห่งโทสะเริ่มคลายลง เมื่อได้สัมผัสกับกระแสเมตตาที่เย็นเยือกของหลวงพ่อ เหมือนคนที่กำลังร้อนจัดแล้วถูกราดด้วยน้ำเย็น ร่างอันมหึมาค่อยๆเปลี่ยนท่าที จากความเกรี้ยวกราดกลายเป็นความสงบ ท่านผู้ฟังครับ ในที่สุดพญานาคตนนั้นก็ยอมรับในบารมีธรรม เขาได้สื่อสารกลับมาว่า ข้าพเจ้ายอมแล้ว ท่านเป็นพระแท้ จิตใจของท่านมั่นคงและสะอาดนัก ข้าพเจ้าขอถวายตัวเป็นผู้ดูแลรักษาท่าน และสถานที่แห่งนี้ ขอให้ท่านจำพรรษาอยู่ที่นี่เถิด จากศัตรูกลายเป็นมิตร จากผู้ขัดขวางกลายเป็นผู้พิทักษ์ นี่คือชัยชนะที่ไม่มีใครต้องเสียเลือดเนื้อ ชัยชนะที่เกิดจากธรรมโดยแท้ หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น หลวงพ่อผางก็ได้เริ่มสร้างวัดอุดมคงคาคีรีเขต โดยมีเรื่องเล่ากันว่า การก่อสร้างหลายอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ในภูมิประเทศที่ยากลำบาก กลับสำเร็จลุล่วงไปได้ ราวกับมีใครมาช่วยจัดวาง มีตำนานเล่าขานกันว่า บางครั้งเส้นทางน้ำไหลก็เปลี่ยนทิศทางเพื่อหลีกเลี่ยงเขตสังฆาวาส หรือก้อนหินใหญ่ที่ขวางทางก็เคลื่อนย้ายได้โดยแรงที่มองไม่เห็น ชาวบ้านเชื่อกันว่า นั่นคือการช่วยเหลือของพญานาคตนนั้นที่ได้ปวารณาตัวไว้ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของหลวงพ่อผางกับพญานาค อาจจะฟังดูเหมือนตำนานลี้ลับ แต่ถ้าเราลองพิจารณาดูให้ลึกซึ้งตามหลักธรรมแล้ว พญานาคอาจจะไม่ได้อยู่แค่ในถ้ำหรือในป่าลึก แต่พญานาคอาจจะซ่อนอยู่ในใจของเราทุกคน พญานาคในใจเราคือความโกรธที่พร้อมจะพ่นพิษใส่คนรอบข้าง คือความโลภที่หวงแหนทรัพย์สิน หวงแหนความคิด หวงแหนตัวตน คือความหลงที่ยึดติดว่าทุกอย่างเป็นของเรา หลวงพ่อผางท่านไม่ได้สอนให้เราไปตามหาพญานาคหรือไปขอหวย แต่ท่านสอนให้เราดูจิต เมื่อใดที่ความโกรธปรากฏขึ้น ให้เราทำเหมือนท่าน คือตั้งสติ ไม่กลัวและไม่โกรธตอบ ใช้เมตตาดับความร้อน ใช้ปัญญาพิจารณาความจริงว่าตัวกูของกูไม่มีอยู่จริง ลองถามใจตัวเองดู วันนี้ท่านได้ให้อาหารพญานาคในใจ ให้มันตัวใหญ่ขึ้นด้วยความโกรธ หรือท่านได้ทำให้มันเชื่องลงด้วยความเมตตาแบบที่หลวงพ่อผางทำ เรื่องราวนี้จบลงที่วัดอุดมคงคาคีริเขต กลายเป็นสถานที่สัปปายะ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม สืบมาจนถึงปัจจุบัน แต่ตำนานนี้จะยังคงมีชีวิตและศักดิ์สิทธิ์ ก็ต่อเมื่อท่านผู้ฟังได้นำธรรมะข้อนี้ไปใช้ในชีวิตจริง เมื่อเจอคนมาทำให้โกรธ ให้ระลึกถึงหลวงพ่อผาง เปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร ด้วยรอยยิ้มและการให้อภัย เมื่อเจออุปสรรค อย่าใช้ความรุนแรงแก้ปัญหา แต่ให้ใช้ความสงบ สยบความเคลื่อนไหว ขอให้เรื่องราวในวันนี้เป็นดั่งน้ำทิพย์ชโลมใจของท่าน ในวันที่โลกภายนอกวุ่นวาย ร้อนรุ่ม ขอให้ท่านสร้างวัดป่าในใจของท่านเอง วัดที่มีแต่ความสงบ เย็นสบาย และปลอดภัย ทุกครั้งที่ท่านหายใจเข้า ให้รู้ ทุกครั้งที่ท่านหายใจออก ให้วาง เหมือนดั่งที่หลวงพ่อผางได้วางความกลัว และวางความยึดมั่นถือมั่นลงต่อหน้าพญานาค ชีวิตของคนเราสั้นนักครับ อย่าเสียเวลาไปกับการโกรธเกลียด หรือแย่งชิงสิ่งที่เอาไปไม่ได้ มาสะสมอริยทรัพย์ คือความดีและความสงบในจิตใจกันดีกว่า และนี่คือมรดกธรรมจากเรื่องเล่าขานสู่การปฏิบัติจริงตามตัวอักษรทุกประการ หากเรื่องราวในวันนี้ทำให้ท่านผู้ฟังได้หยุดคิด หรือใจเบาลงแม้เพียงเล็กน้อย การกดถูกใจหรือกดติดตามธรรมะนำใจนำชีวิต ก็เปรียบเสมือนการส่งต่อธรรมะให้ไปถึงผู้ที่กำลังทุกข์อยู่ที่ไหนสักคนหนึ่ง ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลจากการฟัง การพิจารณา และการนำไปปฏิบัติในวันนี้ จงเป็นเหตุให้ท่านผู้ฟัง มีความสุข ความสงบ และค่อยๆมีดวงตาเห็นธรรม พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ